สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องออร่านะคะ วันนี้ก็จะพามาผสมดอกเกสรของฟักทองนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยนะคะ วิธีดูเกสรตัวผู้ตัวเมียนะคะ อของตัวผู้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาจะไม่มีเกสร หลายอันนะคะ เขาจะมีแค่อันเดียว แล้วก็จะไม่มีลูกเกิดตรงใต้ดอก นี่นะคะก็เป็นต้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือพวงนะคะ อันนี้เป็น เกสรตัวผู้อีกแล้วค่ะ นี่ นี่นะคะ ไม่มีลูกใต้ดอกเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูเกสรตัวเมียกันบ้างนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าเกสรตัวเมียเขาจะมีลูกใต้ดอกมันนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเกสร เยอะหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นดอกตัวเมียที่ไม่ได้รับการผสมนะคะ ต้องสังเกตลูกเขานะคะ นี่ค่ะมันจะฝ่อไปแล้วนะคะ ใบก็จะเหี่ยวแห้งไปหมดเลยค่ะ ดอกก็จะแห้ง นี่อันนี้ยังบานอยู่นะคะ ควรผสมตอนเช้านะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเด็ดหรือว่าตัดเลยก็ได้ค่ะ ของเกสรตัวผู้นะคะ ของดอกตัวผู้ อันนี้ออมก็จะตัดเลยนะคะ แต่ว่าออมก็มดนิดหนึ่งมดมันเยอะมากเลยค่ะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ดกลีบของดอกนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไป จิ้มลงในเกสรของตัวเมียเลยนะคะ ขอขอให้ออกก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะคะว่าผลเขาจะออกมาหรือเปล่า ว่าสำเร็จหรือเปล่านะคะ อืม อันนี้เป็นต้นไม้ของคุณแม่ที่คุณแม่ปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของเกสร เอ้ย ของตัวเมียนะคะ ก็กำลังจะเกิดแล้วค่ะนี่นะคะก็จะเป็นเกสรตัวผู้ของหลังบ้านนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ